มีแต่เสียงบุญเสียงสวรรค์อ้าวโยมละมาแล้ว โยมละมาแล้วแม่บัวลอยบัวลอยไข่หวาน โยมนะไปหาแม่บัวลอยเลย มีใครมาคู่ไหมให้ใครช่วย มาเลย กันไป อยู่ไหน กันไป เช็ค12 13ให้ผมหน่อย ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้แหละถูกแล้ว
ชุดผ้าไตร
ผู้ใหญ่ผู้ช่วย
เบอร์12
ช่วยโยมยายหน่อย
กับ13มาหรือยัง
ช่วยโยมยายนี่หน่อยไปหาพ่อนะ
ชุดผ้าไตรเบอร์12กับ13อ่ะ
ดูชื่อดูชื่อ12ใคร แม่อยู่ไหนลูก
นาคธรรมรัตน์
มายัง
นาคดุสิต อยู่ไหน อ่ะ น่าจะกำลังมา
น่าจะกำลังมา คุณโยมใจเย็นตั้งจิตตั้งใจนะสองอิติปิโสก่อนในใจ นะ เรา อาจารย์ผิดพลาดอะไรไปเดี๋ยวยกให้ผู้ใหญ่รับผิดชอบ
มาละ
รอแป๊บนึงลูก
มาละชุดนี้ละ
ใจเย็นใจเย็น
ชุดบริขารก็โยมเข้ามาข้างในเลย นะชุดบริขาร
เอาขยับหน้าไปอีก10 เมตร ขยับไปอีก10 เมตรสองล็อกกำแพง ที่เหลือตามไป นะอย่าทิ้งขบวนนะ ค่อยๆขยับไป
เบอร์13 12